ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า กรุงบูดาเปสต์ช่วงนั้นเผชิญมรสุม มีฝนตกหนักตลอดทั้งวัน ในแม่น้ำมีเรือท่องเที่ยวและเรือโดยสารจำนวนมาก เกิดอุบัติเหตุเรือชนกันสองลำ เรือฮาบิอานี่เป็นเรือท่องเที่ยว ขนาดเล็กยาว ยี่สิบเจ็ด เมตร กว้าง ห้า เมตร อีกลำคู่กรณี เรือไวกิ้งไซเกน เรือสำราญขนาดใหญ่ยาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร กว้าง สิบสอง เมตร ขนาด สองพันห้าร้อย ตัน ออกจากบูดาเปสต์มุ่งหน้าเยอรมนี ช่วงเวลา สองทุ่มเรือฮาบิอานี่รับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เต็มลำ วิ่งในแม่น้ำเพื่อชมวิวเมืองและสะพาน ขณะกำลังวนกลับท่า ช่วงนั้นเรือไวกิ้งเซอร์เกนเพิ่งจะออกมาจากท่าพอดี เรือฮาบิอานี่เลยวิ่งตัดจากซ้ายไปขวา ระหว่างที่เรือทั้งคู่จะลอดใต้สะพาน เรือไวกิ้งเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ ต้องเร่งเครื่องเพื่อให้หางเสือกินน้ำให้ผ่านใต้สะพานอย่างปลอดภัย แต่เรือฮาบิอานี่หลังจากตัดจากซ้ายไปขวา กลัวน้ำพัดเรือเข้าไปชนตอม่อสะพาน พยายามตัดกลับมาซ้ายเหมือนเดิม โดยไม่รู้ว่าเรือไวกิ้งเร่งเครื่องขึ้นมาทางซ้าย ฮาบิอานี่พยายามเปลี่ยนเข็มไปทางซ้ายเพื่อตัดหน้าแต่ไม่พ้น ถูกเรือไวกิ้งชนเข้าเต็มๆลำ ด้วยขนาดเรือที่ต่างกันมาก ใหญ่กว่ากัน ห้า เท่า ทำให้เรือไวกิ้งกดเรือฮาบิอานี่จมลงใต้น้ำ หลังจากเกิดเหตุเรือจม เจ้าหน้าที่ยามฝั่งพยายามค้นหาผู้สูญหายอยู่หลายวัน และกู้เรือขึ้นมาในเดือนกันยายน สรุปเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน เป็นนักท่องเที่ยวเกาหลี ยี่สิบห้า คน กัปตันเรือไวกิ้งยูริเชฟเพนสกี้ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปี ในข้อหานำเรือโดยประมาท